สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็หลังจากทำภารกิจทางทุ่งนาเสร็จนะคะ นี่ค่ะ มีตะกร้า มีหัวข้าวมากินข้าวเที่ยง แล้วมาลงบ่อปลากันนะ FC มาม่วนม่วนม่วนมาจับปลากัน โอ้ ดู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 
โอ้ มีตัวใหญ่บ่
ได้บ่ปลาได้บ่
เอาออกแล้ว
เอาออกแล้ว โอ้ย โอ้ย ปลาควายใหญ่ ปลาควายใหญ่ โอ้ โอ้ ยอยาอยาอยา โอ้ตัวใหญ่ครับเอาเอาเอาอันนี้เราได้ตัวใหญ่บ่ ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย
โอ้ โอ้
โอ้เขาเรียกว่าหาปลาอะไรนะหาปลาการกุศล
การกุศล
มาหาปลาการกุศล
จับปลาการกุศล
อ๋อจับปลาการกุศลอุ้ยอุ้ยทางนี้ล่ะ
แหละ60 บาท
แหละ60 บาทเราไม่มีแหเราไม่มีสะดุ้งเลย
แหเราไม่มีอะไรเลย
แล้วเราจะลงได้ไงนี่ฮะ
พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศซื่อๆนะฮะ
โอ้ย ได้หลายบอกพ่อใหญ่
เดี๋ยวได้พูดดังให้กบเพลง
ฮะได้หลายบอกพ่อใหญ่ บ่ได้บ่ มันไปรี่อยุสไหลเฮ้ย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 
นั่นไงนั่นไง
ปลาข้อใหญ่มันสิไปอยุสิแล้วเนาะ
โอ้
โอ้
เด็กๆก็เยอะนะน่าจะสนุกกันใหญ่
น่าจะหนุกจริงๆคุณน่ะสะดุ้งนะคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
อ้าวลากเข้าไปลากลาก
โอ้ ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
เออดึง ดึง
เฮ้ยแล้วลงไปงมบ่เสือ
ฮะ
ห้องก็งมเอาก็ได้
เอาแม่ดาก็ไปจ่ายให้ผู้ใหญ่ก่อน60 บาท
เอาเราไม่มีสะดุ้งไม่มีแหเรามีมือเปล่าก็ไม่ต้องจ่ายสิแม่นบ่ตา
โอ้ยดาด้าเนี่ย
เฮ้ยมีมือเปล่าเราไม่ต้อง
ไม่ได้น้ำแบบนี้มีปิงไหม
ฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถามเลย
คาดว่า
คาดว่าน่าจะมีปิงนะ
น่าจะมีเหรอ
แต่ทำไมเด็กๆเขาไม่กลัวเลยอ่ะ
โอ้
ฮะ มีปิงไหมลูกมีปิงไหม
มีปิงไหมลูก ปิง
มีปิงไหม อ๋อ ไม่มีดีไป
น้อง confirm แล้วว่า
นั้นเราก็จะลงได้ถ้าไม่มีปิงนะ
นี่ต้องคลานไปกับน้ำตรงนี้ด้วย
โอ้ ก็หาปลาเนาะ
วันนี้น่าจะมีเซียนแหมาจากหลายที่เนาะ คือเวลาเขาลงปลาการกุศลแบบนี้
นู่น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 
มันจะไม่ใช่แค่ในชาวบ้านหมู่บ้าน
ยกยอเยอะมากเลยเนาะ
อันนี้เขาเรียกยอใช่ไหม
อุ้ยคิดถึงย่าพานะ
ฮะ
ถ้าย่าพารู้นะย่าพามาแน่ๆนะ
ลืมบอกย่าพาต้องไปรับเนาะ
น่อแมนอุ้ยย่าพานี่
ย่ามาแล้ว
ยกยอแบบนี้ย่าชอบ
ย่าพาเนี่ยเขาแม่นนะ
หมานหมานนะเขาบอกว่าสะดุ้งใครหมานนะจะหมานนะ หวานหวานแหละ
ไหนมีใครโดนปิงกัดแล้วบ้าง ยังไม่โดนใช่ไหม
โดนปิงเกาะไหม
ดูดีๆดิดูที่ขาดีๆสิมีปิงหรือเปล่า
มีปิงเกาะไหมเอ่ย
นั่นนั่น
เฮ้ยเฮ้ยทางโน้นเขาหาอะไรนะเสือ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงเดี๋ยวเจอปลาซ่อนหรือเปล่านั่นน่ะ
ปลาซ่อนเลย
เออปลาซ่อนนาเอาก็มันหลบซ่อนอยู่ไง นั่นน่ะงัดขึ้นงัดขึ้นแล้วนั่นน่ะโอ้ย
มันแห้งก็รอฝนใหม่มาใช่ไหม
เออ เออรอฝนใหม่มา
แล้วก็ปล่อยปลาชุดใหม่ลงไป
ใช่ นี่อันนี้ก็หวานแล้วแหนะ
ผมจะเคยเห็นนะตามที่เขา
โอ้
ลงให้ดูนะตามช่องตามสื่อต่างๆ
แต่ว่าเห็นปลามันเยอะอยู่นะ อ่ะอ่ะอ่ะ
เสียงผู้ใหญ่
เลิกแล้วบ่
เหมา
เลิกแล้วบ่
รอแล้วบัด
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็
รอ
เรามาลงหาปลากันนะคะอีซี
หนึ่งสองสาม ต่อไปก็เปลี่ยนบรรยากาศ
เฮ้ยนั่นนั่นได้แล้ว
เปลี่ยนบรรยากาศไปน้อยเนาะพี่น้อง
ปลาข้อน้อย
นั่นไงเขาจับได้แล้วน่ะ
มันได้ปลามัน
เออ
จวดจ้าดกว่าเก่าเนาะมันได้ฟัง ชมบรรยากาศเมื่อ
เออ
นะครับ
อ๋อปลานั่นน่ะ
ปลาอะไร
ปลาเนื้ออ่อน
อ๋อ
ปลาเนื้ออ่อนนั่นน่ะ
เฮาจ้างหมอลำมานะครับงานนี้เพื่อพี่น้องบ้านเฮา
ฮัน
นะครับหมอลำมาต้นโตเลยนะ
ฮัน
มาลองมา
หมอลำมาส่วนตัวเลยได้บัตรนี้
จ้างหมอลำมาส่วนตัว
ปลาข้อใหญ่ปลาข้อใหญ่ปลาข้อใหญ่
ด่วนประกาศด่วน
จ้างดอกนะ
เอ้าป้าดาเจ้าหิ้วอะไรมาน่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว หวานแหเอา
ป้าดาหิ้วอะไรมา
มีข้าว
เนาะ
มากินเที่ยงปิ้งปลานัดกันแล้วยังหาไม่เจออยู่นี่
นะครับเนาะ
ไหนล่ะคนที่นัดกันน่ะไปสิแล้วบอกว่า
เร็วเร็ววิ่ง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 
เร็ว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 อุ้ยจะตกน้ำนี่
โอ้
ใส่ใส่ไปสิแล้วเราตัวใหญ่น่ะ
เขาเบิ่งตัวใหญ่แน่
เออ ยกขึ้นมายกขึ้นมาตัวใหญ่ๆน่ะ
ไหนตัวใหญ่ไหนตัวใหญ่ เข้าคลองแล้ว
เฮ้ยเข้าคลองเมื่อกี้นี่บ่ โอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งปลาตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆโอ้ เก็บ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 จะหวานแล้วนะคะเขาต้องดูปลามันบ้อนก่อนเขาถึงจะหวาน อ้าวจะหวานแล้วจะหวานแล้ว จับปลามือเปล่าก็ได้นี่ไง
ไหนนะ
นี่
เกิดอะไรขึ้น
จับปลามือเปล่า
โอ้
นี่ เออจับปลามือเปล่าก็ได้โอ้ โหมีหอยด้วยนะเสือนี่ไงหอยนี่ เฮ้ยหอยนี่ หอยขม
โอ้ปูตัวใหญ่เหรอ
นี่ปอดปูตัวใหญ่
โอ
โอ้้นี่บอได้ทั้งปลาได้ทั้งปู ฮะฮะฮะอ๋อ เอานี่
เยอะมากเลย
เอานี่ปลานี่
แต่มันเป็นตัวเล็ก
ปลากระปูเนี่ย
แล้วทำไมไม่เอา
ไม่เอาคันเอากะสิซื้อตื้มทะเลขายอยู่บ่
โอ้ยเนาะขายบอกที่เป็นหน่อยอยู่
ขายอยู่บ่
ก็ได้ละ
ปลาช่อนกับปลาขาว
อ๋อ
ไม่ได้ปลาข้าว
โอ้
เขา
ปลาสั้นตัวใหญ่ มีปลาดุกมีปลาช่อน
คอด้วยเหรอปลาช่อนใช่ไหม
ปลาคอตัวใหญ่
ปลาข้อปลาช่อน
โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้น่ะ
เฮ้ยมันได้จับบ่ได้ง่ายๆเด้อมันตกน้ำจะ
ง่ายเด้
ไปหาบ่ได้ได
แห้งแค่นั้นน่ะ
นี่ ขายบ้านนี่ปลาอันขาวๆนี่
ขายปันที่ได้แห้งอีกเนาะ
โอ้นี่ไงเราก็จับได้แล้วหนึ่งตัวนี่ ปลา นี่มีหอยด้วย โอ้ตัวอ้วนเลย เราก็กลับแล้วนะคะ FC ไปแป๊บเดียวเราก็มาแล้วนะคะ FC อุตส่าห์เตรียมห่อข้าวว่าจะไปกินข้าวตามนัดนะคะ นัดไว้ที่ข้างบ่อนะคะ ว่าจะไปกิน ข้าวเหนียวส้มตำปิ้งปลานะคะ ก็เลยกลับมากินข้าวที่ครัวกลางนะคะ ไปแล้วหาก็ไม่เจอนะคะ FC อุตส่าห์นัดกันไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะไปกิน ข้าวเหนียวส้มตำปิ้งปลานะคะ ไปแล้วไม่เจอก็เลยต้องกลับมา อะไรจ้าหมิว อ๋อ เห็นแม่ก็เลยบอกว่าแม่แม่บอก
มันมาช่วยหนูหน่อย
โอ้ย อันนั้นก็แม่เหมือนกัน แม่หมิวเหมือนกันนะแม่เล็กนะแม่เล็กกับแม่ใหญ่นะ
เร็วแล้วกันหน่อย
โอ้มันบอกแม่ช่วยหนูด้วย มันบอกแม่ช่วยหนูด้วย โอ้ย
มันไม่ยอมอ่ะ
แดดร้อนมากเลยนะ FC มา
อืม
หมิวจะไปตอนไหนนี่
ไม่รู้ตอนนี้ย่าไปถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปที่ไหน
ไม่รู้ไปถ่ายที่มืด
โอ้ยแดดร้อนจะตาย
แล้วก็ เข้าป้อมแล้วไป ซักผ้า
อ๋อไปซักผ้า เราก็กลับมากินข้าว
เฮ้ยทำไมแบบขึ้นช้าจังเลย
นี่แหละค่ะ กับข้าวของเรานะคะ โอ้โห แกงเขียดน้อยทอดหมูนะคะ ผัดคะน้านะคะ มากินข้าวก่อนมิวจ่าเอ็มกินข้าวหรือยังจ่าเอ็ม ไปกินข้าวเที่ยงเถอะ
เอาแล้ว
ค่อยหิวแล้ว
ผมใส่มะม่วงกับมิ้วนี่เลย
บ่
กินเมี่ยง